ตำรวจก็ไปค้นบ้านเลยนะคะกำลังเป็นที่พูดถึงกันว่อนเน็ตเลยค่ะในกรณีอดีตดาราดังนะคะคุณกิ๊ฟ พัฒน์นรีถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าค้นบ้านหลังจากที่ตรวจพบว่าอาหารเสริมแบรนด์ดังของเจ้าตัวเนี่ยมีการโฆษณาชวนเชื่อที่เกินจริงแล้วก็ได้นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะโดยวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้นำหมายศาลนะคะเข้าค้นบ้านเนี่ยสองจุดด้วยกันที่หมู่บ้านดุสิตพัทยาฮิลล์จังหวัดชลบุรีแล้วก็อีกหนึ่งหลังนะคะนั่นก็คือหมู่บ้านคุณสุขหนึ่งจังหวัดชลบุรีเช่นเดียวกันหลังจากที่ได้เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวทางออนไลน์ของบริษัทอาหารเสริมแบรนด์ดังซึ่งมีชื่อของคุณกิ๊ฟเป็นเจ้าของค่ะแล้วก็พบว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผู้ชายเนี่ยมีการโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพคุณสมบัติที่ไม่เป็นความจริงนะคะโดยใช้ข้อความที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคหลังจากที่เข้าไปค้นบ้านของคุณกิฟต์แล้วนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงได้มีการยึดผลิตภัณฑ์ต้องสงสัยเพื่อนำไปตรวจสอบค่ะส่วนบ้านหลังที่สองนะคะซึ่งเป็นของแอดมินเว็บไซต์แล้วก็ account ไลน์เนี่ยในการขายอาหารเสริมดังกล่าวนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการยึดคอมพิวเตอร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต้องสงสัยอีกจำนวนหนึ่งค่ะเพื่อส่งให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดนะคะจังหวัดนนทบุรีดำเนินตามขั้นตอนต่อไปสำหรับกิ๊ฟ พัฒน์นรีนะคะเคยเป็นนางแบบซูเปอร์โมเดลรุ่นเดียวกับนักแสดงชื่อดังของวงการแล้วก็ได้เปิดเส้นทางในวงการบันเทิงด้วยการเข้าประกวดเฟ้นหาพิธีกรหน้าใหม่จนคว้าอันดับหนึ่งมาครองและก็มีการสร้างชื่อเสียงจากการแสดงภาพยนตร์ถึงสามเรื่องนะคะหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้ตัดสินใจพักงานในวงการบันเทิงเพื่อไปเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศออสเตรเลียค่ะขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ